สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาขายของนะคะ มาค่ะ เข้ามาดูกันค่ะ วันนี้เรามาขายของนะคะ มีของใช้รอบตัวมากมายเลยค่ะ เข้ามาเลยค่ะ
ลิปยิปซีจิ้มตะกร้าได้เลยนะคะ
เข้ามาดูกันค่ะ วันนี้เรามาขายของค่ะ
มีโปรให้เลือกมากมาย จะเลือกเพียงสีเดียวหรือจะเลือกทั้ง3สี ถ้ายก3สีมีหนังสือแถม
มาถึงแล้วน้ำหอมมาดามฟิน เดี๋ยวมารีวิวกันนะคะ แต่งตัวให้เรียบร้อยก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาขายของค่ะ มียาสีฟันนะคะ แล้วก็น้ำหอมมาดามฟินค่ะ ทิชชู่มีคุมะนะคะ มีตะกร้าปักไว้นะคะ เดี๋ยวตะกร้าอยู่ไหมอะ ร้านค้า อ่ะ
จะเป็นความรัก เป็นความรัก เป็นความรักที่แสนดี ขอแค่วันนี้มีเธอและฉันอยู่ร่วมทาง จะรักกันไป
มาค่ะ ทิชชู่หมีคูมะนะคะ คุณจะเห็นที่ปักหมุดไว้นะคะ เป็นทิชชู่168แผ่นนะคะ ความหนา 168 แผ่นค่ะ ถ้าสนใจก็จิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะคะ ปักหมุดไว้ให้แล้วค่ะ นี่นะคะ ทิชชู่เนื้อก็จะหนาแน่น ทุกบ้านต้องมีกันใช่ไหมคะ ทิชชู่ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ทิชชู่หมีคูมะนะคะ 1แพ็ค5ห่อค่ะ88 บาทนะคะ กดสั่งซื้อกันได้เลยค่ะ ดูในตะกร้าได้เลยนะคะ ที่ปักหมุดไว้ ลูกค้าเห็นตะกร้าที่ปักหมุดไหมคะ ที่เป็นทิชชู่หมีคูมะนะคะ168 แผ่นนะคะ อยากดูตะกร้าไหนแจ้งได้นะคะ ยาสีฟันก็ดีนะคะ ลูกค้า วันนี้เป็นการไลฟ์ครั้งแรกนะคะ ก็ตื่นเต้นนิดนึงนะคะ เอาเริ่มจากทิชชู่ก่อนเลยค่ะ ของใช้ใกล้มือเรานะคะ มันเป็นของใช้ที่ใกล้มือไม่ ว่าจะเป็นการเข้าห้องน้ำนะคะ เข้าห้องน้ำหรือว่าเช็ดปาก กินข้าวล้างมืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เราต้องหยิบใช้ใช่ไหมคะ ทิชชู่หมีคุมะนี่นะคะ จะเป็นมีความหนาอยู่ที่168 แผ่นนะคะ สะอาดปลอดภัยไม่เป็นขุยนะคะ สามารถล้างหน้าและนำมาเช็ดหน้าได้เลย จิ้มตะกร้าได้เลยนะคะ ลูกค้าถ้าสนใจนะคะ จะบอกว่าวันนี้เป็นการไลฟ์ขายของ ครั้งที่2โดยที่ครั้งแรกนี้สเปะสปะมากค่ะ ไม่เคยไลฟ์แบบนี้มาก่อนเลยนะคะ เป็นการไลฟ์ครั้งแรกเลยที่เข้ามาขายของแบบนี้นะคะ ทุกชิ้นก็จะเป็นของใช้ที่อยู่รอบตัวเรา แล้วก็จะเป็นของใช้ที่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะคะ ใช้อยู่ทุกวันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหอม ยาสีฟัน หรือลิปสติก หรือเป็นทิชชู่นี่นะคะ เป็นทิชชู่หมีคุมะนะคะ หนา 168 แผ่นค่ะ 1 แพ็คมี 5 ห่อนะคะ หรือว่าในตะกร้านั้นก็จะปักเป็นแบบยกลังให้ด้วยนะคะ เพียง 700 กว่าบาทนะคะ ลูกค้าลองจิ้มตะกร้าแล้วลองเลือกสินค้าดูได้เลยนะคะ ทิชชู่นี่เป็นเขาจะเรียกว่า ลองจากโทรศัพท์เลยมั้งคะ โทรศัพท์นี่เป็นอวัยวะที่ชิ้นที่ 33 ใช่ไหมคะ ทิชชู่ก็ต้องเป็นอวัยวะชิ้นที่34 ค่ะ เพราะว่า เราต้องมีไม่ว่าจะเข้าห้องน้ำกินข้าว อากาศร้อนเดินทางในรถ ที่ไหนก็แล้วแต่เราต้องพกทิชชู่ค่ะ เข้ามาถึงไม่ซื้อก็ทักทายได้นะคะ พูดคุยได้ค่ะ สอบถามได้เลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง วันนี้จะปักตะกร้าไว้แค่ไม่กี่ชิ้นเท่านั้นก็จะมีแมสหน้าเรียวนะคะ แล้วก็น้ำหอมลิปยิปซี แล้วก็ทิชชู่คูมะนะคะ แล้วก็ยาสีฟันค่ะ อันนี้เอาเราเริ่มจากทิชชู่ก่อนละกันนะคะ ทิชชู่ หมีคูมะค่ะ หนา 168 แผ่นนะคะ หนา 168 แผ่น หนา 168 แผ่น เนื้อเหนียวนะคะ ไม่เป็นขุยเวลาเราล้างหน้ามาแล้วสามารถซับหน้าเช็ดหน้าแบบนี้คือได้เลยนะคะ ไม่ระคายเคืองผิว เนื้อละเอียดและนุ่มมากค่ะ ถึงไม่ซื้อไม่ปักไม่จิ้มตะกร้าก็พูดคุยทักทายได้นะคะ ถามได้นะคะ หรือว่าถ้ายังไม่อยากซื้อแล้วแบบอยากรู้ว่าสินค้าตัวเนี้ย เป็นยังไงสอบถามได้เลยนะคะ หรือว่าอยากจะให้แค่ของขวัญเข้ามาทักทายพูดคุยอะไรเงี้ยก็ได้ค่ะ อันนี้นะคะก็คือเป็นทิชชู่หมีคูมะนะคะ หนา 168 แผ่นนะคะ มีความสะอาดปลอดภัยไม่เป็นขุยนะคะ เนื้อนุ่มสัมผัสนุ่มค่ะ ใน 1 แพ็คนะคะจะมี 5 ใน 1 ห่อใหญ่จะมี 5 แพ็คค่ะ สามารถเลือกซื้อจิ้มตะกร้าที่ปักหมุดไว้ได้เลยนะคะ ถ้ายังไม่ซื้อก็เข้าไปดูก่อนได้ค่ะ เข้าไปชมนะคะ หรือว่าทักทายแม่ค้าได้นะคะ แม่ค้าชื่อส้มนะคะ วันนี้มาขายของค่ะ ทักทายได้นะคะ เขาบอกว่าการขายของไม่ต้องสนใจยอดคนดู ฉะนั้นขายไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะมีคนจิ้มตะกร้านะคะ วันนี้จะขาย 2 ชั่วโมงไปเลยค่ะ ถ้ามีลูกค้าสนใจก็จิ้มตะกร้าได้เลยนะคะ ปักหมุดไว้ให้แล้วทิชชู่หมีคูมะนะคะ 1 แพ็คมี 5 ห่อนะคะ 1 ห่อหนา 168 แผ่นนะคะ เป็นเนื้อหนา 2 ชั้นคู่นะคะ เวลาเราล้างหน้ามานะคะ ล้างหน้ามานั้น หน้าเปียกๆ เวลาเราซับหน้านะคะ เราซับหน้าหน้าจะไม่เป็นขุยนะคะ ไม่ทิชชู่จะไม่เป็นขุยแล้วติดอยู่ที่หน้าเรานะคะ ไม่ว่าเราจะนั่งรถนะคะ ไปทานกาแฟเข้าห้องน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่เราต้องหยิบทิชชู่ใช่ไหมคะ เราต้องมีทิชชู่ติดมือ ไม่ว่าจะเอาเป็นเช็ดมือล้างมือแล้วเราก็ต้องเช็ดมือถูกไหมคะ เข้าห้องน้ำแล้วก็ต้องหยิบทิชชู่ติดไปด้วย สนใจจิ้มดูตะกร้าที่ปักหมุดเลยนะคะ หรือว่าอยากดูตะกร้าไหนก็ทักมาได้เลยค่ะ วันนี้เรามาขายของที่เป็นสินค้ารอบตัวนะคะ ที่หยิบจับใช้อยู่ทุกวันค่ะ ไม่ได้มีอะไรมากมายแล้วก็ปักไว้แค่ไม่กี่ชิ้นเท่านั้นแม้กระทั่งแมสก็มีนะคะวันนี้ เริ่มกันที่ชิ้นที่1ที่เป็นทิชชู่หมีคูมาค่ะจิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะคะ1แพ็คมี5ห่อค่ะ1ห่อนะ168ชิ้นค่ะ ดึงได้หลายครั้ง แผ่นเดียวนี่ไม่บางนะคะ1แผ่นนี้ซับน้ำได้เยอะมากค่ะ นี่นะคะทักทายได้นะคะถึงไม่ซื้อก็ทักทายได้ค่ะ สามารถทักพูดคุยถามชื่อได้นะคะแม่ค้าชื่อส้มค่ะ แม่ค้าชื่อส้มนะคะ จะบอกว่าเป็นมือใหม่มากค่ะเขาบอกว่าถ้าขายของก็ต้องเข้ามาขายของนะคะหรือว่าถ้าใครไม่อยากพูดคุยให้ของขวัญได้นะคะหรือว่ากดหัวใจให้บ้างก็ได้นะคะเป็นกำลังใจให้แม่ค้าค่ะหรือว่าจะช่วยกดแชร์ไปเผื่อแผ่เพื่อนเผื่อเพื่อนอยากวันนี้โอ้เพื่อนทิชชู่หมดวันนี้อยากซื้อทิชชู่อะไรอย่างงี้ค่ะเผื่อแผ่เพื่อนได้นะคะ แชร์โพสต์ไปให้เพื่อนเพื่อให้เพื่อนมาจิ้มซื้อทิชชู่ค่ะ <laughs> โอ้ทิชชู่หมดพอดีเลยอะไรอย่างงี้จิ้มตะกร้าเลยนะคะ ทิชชู่หมีคูมะกำลังเป็นที่นิยมมาแรงแซงโดเรมอนเพราะโดเรมอนไม่มีแล้ว <laughs> ลูกค้าทักทายได้เลยนะคะไม่ซื้อก็ถามได้ค่ะลูกค้าถามชื่อแม่ค้าก็ได้แม่ค้าใจดีแม่ค้าน่ารัก แม่ค้าพูดเพราะแม่ค้าพูดเก่งแล้วก็เริ่มหิวน้ำแล้วด้วยเพราะพูดเยอะไป <laughs> นี่นะคะเป็นทิชชู่หมีคูมะนะคะ อันนี้ถ้าใครสนใจก็ลองจิ้มตะกร้าดูได้นะคะจะไปชิ้นที่2แล้วนะคะ ถึงไม่ซื้อก็ให้ของขวัญได้ทักทายได้ถามชื่อได้นะคะทิชชู่หมีคูมะนะคะ1แพ็คมี5ห่อนะคะ88 บาทเท่านั้นนะคะจิ้มเข้าไปซื้อส่งถึงมือคุณที่บ้านเลยค่ะไม่ต้องออกไปเดินตลาดร้อนๆนะคะตอนนี้ตลาดร้อนมากสวัสดีแม่ค้ากันได้นะคะ ที่ตลาดร้อนมากค่ะเพราะว่าประเทศไทยเราอากาศร้อนมากๆนะคะสนใจก็จิ้มตะกร้าซื้อเลยค่ะไม่ต้องไปเดินฝ่าแดดฝ่าฝนอีกแล้วเลยประเทศไทยร้อนมากค่ะทิชชู่ก็ต้องไปซับ ซับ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 เหงื่อนะคะก่อนเข้าห้องน้ำเราก็ต้องมีทิชชู่นะคะ จิ้มกันเลยค่ะจิ้มได้เลยนะคะ หรือไม่ก็ทักทายได้ค่ะหรือจะให้ของขวัญอย่างเดียวก็ได้นะคะทีนี้ไปสินค้าชิ้นที่2กันค่ะเปลี่ยนหมุดปักกันนะคะ เป็นลิปยิปซีแล้วกันค่ะ ไปค่ะ เอาใหม่ เปลี่ยนเป็นลิปยิปซีนะคะ ไปค่ะ ไปเริ่มกันที่ลิปยิปซีต่อนะคะทิชชู่พักไว้ก่อนไปจิ้มตะกร้าได้เลยนะคะถ้าใครอยากได้ทิชชู่นะคะ ลิปยิปซีนะคะของคุณกระแตค่ะมีเบอร์01 02และ03นะคะมี3เบอร์นะคะ ในตะกร้าที่ปักไว้ให้แล้วนะคะสามารถเลือกได้เลยว่าคุณจะซื้อเพียง1สี2สีหรือ3สีถ้าซื้อ3สีบอกเลยว่ามีของแถมนะคะเป็นหนังสือสวดมนต์นะคะ เนื้อลิปนะคะก็จะประมาณนี้ค่ะนุ่มละมุนปากนี่ชุ่มชื้นตลอดเวลาเลยนะคะ ปากจะนุ่มและชุ่มชื้นค่ะเนี่ยค่ะ ดูสีกันเลยค่ะ เป็นไงคะ สีเขาก็จะไม่ได้จัดมากค่ะ แต่ว่าปากเนี่ยจะทำให้ปาก